ต่อมไร้ท่อง่ายๆ สไตล์ต้องตรวจต่อม รายการที่จะเล่าเรื่องต่อมไร้ท่อให้ง่ายและนำไปใช้ได้จริง
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับต่อมไร้ท่อง่ายๆ สไตล์ต้องตรวจต่อม อ่า episode นี้เป็น episode ที่ หก แล้วนะครับ เรื่องที่เรื่องที่จะมาพูดก็คือเรื่องของ basal insulin for general practice ที่เลือกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าคิดว่าเป็นการเริ่มอินซูลินที่เราจะได้ใช้กันบ่อยๆครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มอินซูลิน ก็เลยอยากแนะนำวิธีง่ายๆที่จะเริ่มอินซูลิน โดยเริ่มจาก basal insulin ก่อน ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ฝาก Subscribe ช่องต้องตรวจต่อมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามข้อมูลดีๆ ถ้ามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับขอระลึกถึงความหลังนิดนึงนะครับ ตอนตัวเองไปใช้ทุนใหม่ๆนะครับ เมื่อประมาณสักเป็น สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้เป็นคนดูแลคลินิกเบาหวานใช่ไหมครับ ก็ที่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ย เราก็จะมีแค่ยาเมทฟอร์มิน glipizide แล้วก็ pioglitazone ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ยา สาม ตัวนี้แหละคุมเบาหวานคนไข้ครับ ถ้าคุมเบาหวานไม่ได้ปุ๊บน้องๆก็จะ shift ต่อไปเป็นอะไรนะครับ เอ วัน ซี ไม่ได้ goal เราก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ ถูกไหมครับ premix อินซูลิน เจ็ดสิบ สามสิบ ฉีดเช้าเย็น ซึ่งการที่จะขอร้องให้คนไข้ฉีดเช้าเย็นแต่แรกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมาก คนไข้บอกขอไปคุมอาหารก่อน ขอไปคุมอาหารก่อน ตอนนั้น concept ของ basal insulin ยังไม่มีนะครับ เมื่อประมาณสักหลายสิบปีที่แล้ว concept ของ basal insulin ที่นำมาใช้เนี่ย เพิ่งมาในปีสักประมาณ สองพันสิบสอง นี่เองนะครับ ตัวเองเพิ่งมาเริ่มใช้ basal insulin คู่กับ oral hypoglycemic agent เนี่ยก็คือตอนมาเรียน med แล้วนะครับซึ่งก็พบว่ามันสามารถคุมเบาหวานได้ดี แล้วก็สามารถคุยกับคนไข้ได้ง่ายกว่านะครับ ที่จะให้คนไข้มาเริ่มฉีดอินซูลินกับเราครับ หนึ่งครั้งง่ายกว่า สอง ครั้งแน่ๆครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของ basal insulin นะครับ สิ่งที่อยากให้รู้ก่อนคือเมื่อเจอคนไข้หนึ่งคนนะครับ เมื่อไหร่เราควรจะเริ่มอินซูลินครับ ถ้าหนึ่งก็คือถ้าคนไข้เนี่ยมาด้วย diabetic emergency นะครับ ไม่ว่า ดี เค เอ หรือ เอช เอช เอส เนี่ยเราควรเริ่มด้วยอินซูลินครับ แล้วก็ discharge ออกไปด้วยอินซูลินไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมี glucose toxicity เยอะครับ ถ้า discharge ด้วย oral hypoglycemic agent เนี่ย เนื่องจากตอนนั้นเนี่ย beta cell ยัง dysfunction อยู่บางทีก็อาจจะกลับมาด้วย ดี เค เอ ได้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรใช้อินซูลินไปก่อนครับ ประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็น oral hypoglycemic agent นะครับ คนไข้อีกประเภทหนึ่งที่แน่ๆที่ต้องใช้อินซูลินตั้งแต่เจอกันก็คือ type วันนะครับ ดี เอ็ม อันนี้ก็ไม่ใช้ยากินนะครับ อันที่สามก็คือคนไข้ตั้งครรภ์นะครับ อันนี้อินซูลินดีสุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการใช้เมทฟอร์มินหรือ glibenclamide ในคนไข้ที่เป็น gestational diabetes ก็ตามนะครับ แต่ว่าปัจจุบัน first line ก็ยังเป็นอินซูลินนะครับ กรณีที่สี่คือใน illness นะครับ คนไข้มา admit ด้วยการเจ็บป่วยอะไรก็ตาม อย่าลืมครับ ยากินเราหยุดไปก่อนครับ เราใช้อินซูลินปลอดภัยกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ขณะ admit เช่น มี เอ เค ไอ เกิดขึ้น ถ้าเราเกิด on metformin ไปขณะนั้นก็เกิด lactic acidosis ได้นะครับ อันที่ห้าที่อาจจะเริ่มอินซูลินตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็คือถ้าเราเจอคนไข้มี hyperglycemic symptom นะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น polyuria weight loss เยอะๆนะครับ แล้วก็ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ตั้งต้นเนี่ยมากกว่าเท่ากับ สิบ นะครับ หรือว่าเจาะ fasting blood sugar เนี่ยมากกว่าเท่ากับ สามร้อย มิลลิกรัม per deciliter อันนี้เราเริ่มอินซูลินคู่กันนำไปก่อนนะครับ อาจจะเริ่มอินซูลินเช่นเป็น basal insulin คู่กับ oral hypoglycemic agent ก็ได้ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยน้ำตาลมันสูงเยอะครับ glucose toxicity เยอะ insulin resistance เยอะ ยากินก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับ ถ้าเราอยากจะรีบคุมน้ำตาลให้ดีเราก็ให้อินซูลินร่วมด้วยนะครับ ก็จะคุมน้ำตาลได้ดีกว่านะครับ กรณีสุดท้ายก็คือเกิด oral drug failure ก็คือคุมด้วยยากินละ ไม่ว่าจะเป็นยากิน สองถึงสาม ชนิดแล้วเนี่ยยังไม่สามารถ achieve target เอ วัน ซี ได้เนี่ย แล้วก็มาพิจารณาอินซูลินร่วมด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันนะครับว่าอินซูลิน regimen ที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยมีกี่ regimen นะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆ จริงๆเนี่ยเราก็ใช้กันประมาณสัก สี่ regimen นะครับ regimen แรกก็คือ basal insulin นะครับ ร่วมกับ oral hypoglycemic drug นะครับ ก็คืออฉีดแค่อินซูลินพื้นฐาน หนึ่ง ครั้งนะครับ ร่วมกับยากินนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในการใช้ basal insulin ร่วมกับยากินนะครับ regimen ที่ สอง ที่เราใช้กันก็เรียกว่า basal plus นะครับ basal plus ก็คือหนึ่งช็อตเป็น basal insulin คืออินซูลินพื้นฐานที่ไม่มี peak นะครับ ร่วมกับ plus หนึ่ง plus นะครับหนึ่ง plus ก็คืออินซูลินที่ออกฤทธิ์เร็วนะครับ rapid acting insulin หรือว่า short acting insulin ในที่อาหารมื้อใหญ่ หนึ่ง มื้อนะครับ ที่เราถือว่าเป็นมื้อใหญ่นะครับ อันที่ สาม ก็เรียกว่า basal bolus อันนี้เราใช้กับ type วันเป็นส่วนใหญ่ก็คือฉีดอินซูลินพื้นฐาน หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็มีbolus regimen ทุกๆ ครั้งที่กินอาหารนะครับ ก็เรียกว่า basal bolus นะครับ อันที่ สี่ เราก็ใช้บ่อยเช่นกันนะครับ ในเวชปฏิบัติก็คือ premix insulin ก็คืออินซูลินที่ mix มาสำเร็จแล้ว แล้วเรามาก็ฉีด บี ไอ ดี หรือ ที ไอ ดี ขึ้นแล้วแต่ชนิดนะครับ concept ของการใช้ basal insulin เนี่ยมาจาก concept ที่ชื่อว่า Fix Fasting First นะครับ ก็คือจัดการที่น้ำตาล fasting ก่อน คือน้ำตาลตอนขณะอดอาหารก่อนนะครับ เพราะเขาพบว่าเมื่อคนไข้มีฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่สูงเนี่ย อิทธิพลของ fasting blood sugar เนี่ยมันจะเป็นอิทธิพลต่อฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มากกว่า postprandial ครับ ในทางกลับกันเมื่อ เอ วัน ซี เข้าใกล้ target ก็คือเข้าใกล้ เจ็ด เมื่อไหร่เนี่ยอิทธิพลของ postprandial ที่มีผลต่อ เอ วัน ซี จะมากกว่า fasting นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะไปจัดการกับ fasting blood sugar เนี่ยเราก็ต้องไปจัดการกับมันคือน้ำตาลขณะอดอาหารใช่ไหมครับ เราก็จะไปจัดการกับ hepatic glucose production คือการผลิตน้ำตาลที่ตับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีด basal insulin นะครับที่ไป cover การผลิตน้ำตาลที่ตับ ถ้าสมมุติว่าที่โรงพยาบาลไม่มี basal long acting basal insulin เราก็จะมี intermediate acting basal insulin หรือ เอ็น พี เอช ใช่ไหมครับ เราก็จะเอา เอ็น พี เอช เนี่ยไปฉีดประมาณสัก สองถึงสาม ทุ่ม เพื่อไปจัดการกับ hepatic glucose production ที่จะเกิดขึ้นช่วงก่อนเรานอนนะครับ หรือว่า ในทางกลับกันถ้าเรามี long acting insulin ไม่ว่าจะเป็น glargine detemir หรือ degludec นะครับเราก็สามารถฉีดตอนเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้ เพราะว่ามันออกฤทธิ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็สามารถไปจัดการกับ hepatic glucose production ที่ตับได้เช่นกันนะครับ หลังจากเราเข้าใจ concept fix fasting first แล้วเนี่ยเรามาดูกันที่ guideline นะครับ ใน เอ ดี เอ guideline ปี สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ เนี่ยเมื่อไหร่เราจะ basal insulin อยู่ตรงไหนของ guideline นะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้า เอ วัน ซี เนี่ยยัง above target ก็คือเหนือกว่า target ที่เราตั้งไว้นะครับ ทั้งที่เราใช้ oral hypoglycemic agent สองถึงสาม ตัวแล้วเนี่ย เราก็จะพิจารณาเรื่องของ injection therapy แต่ใน เอ ดี เอ guideline เนี่ยจะ prefer injection therapy ที่เป็น จี แอล พี วัน receptor agonist มาก่อน basal insulin เพราะว่าตัว จี แอล พี วัน receptor agonist เองเนี่ยสามารถลดน้ำตาล ลด เอ วัน ซี ได้พอๆกับอินซูลินนะครับ แต่ว่าสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ แต่การฉีดอินซูลินแน่นอนมันจะทำให้น้ำหนักขึ้นนะครับ การรักษาเบาหวานในปัจจุบันเราคำนึงถึงน้ำหนักนะครับ เพราะฉะนั้นใน guideline เนี่ยก็จะเอา จี แอล พี วัน receptor agonist ขึ้นมาก่อน basal insulin แต่นั้นก็ตามในบริบทของประเทศไทยเนี่ยการที่จะเริ่มต้นด้วย จี แอล พี วัน receptor agonist ก็อาจจะค่อนข้างแพงนะครับดังนั้น basal insulin ก็ยังมี role อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เกิน target นะครับทั้งที่ใช้ยากิน สองถึงสาม ตัวแล้วเราก็จะอาจใช้ basal insulin ร่วมด้วยนะครับ นอกจากนี้ในคนไข้ที่เราเจอกันตั้งแต่แรกครับ แล้ว เอ วัน ซี สูงมากมี hyperglycemic symptom เอ วัน ซี เกิน target เกินสัก สองเปอร์เซ็นต์เราก็อาจจะเริ่มด้วย basal insulin คู่กับ oral hypoglycemic agent ไปตั้งแต่แรกดังเหตุผลที่กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับส่วนวิธีเริ่ม basal insulin กับวิธี titration เนี่ยเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะครับ เวลาเราใช้อินซูลินแล้วเนี่ยยากินตัวไหนเราควร คงคงไว้นะครับ ยาไหนเราควรจะลดปริมาณนะครับ ยาไหนเราควรหยุดนะครับ แน่นอนครับเมทฟอร์มินเนี่ยเราสามารถ continue คู่กับตัวอินซูลินได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น basal insulin หรือฉีด premix insulin เมื่อตัวเมทฟอร์มินเรา continue ได้นะครับตัว ที ซี ดี เนี่ยถ้าใช้เป็น basal ถ้าใช้อินซูลินแล้วเนี่ยต้องพิจารณาหยุดหรือลดนะครับกรณีที่ใช้เป็น basal insulin เนี่ยอาจจะลดโดส ที ซี ดี นะครับไม่ให้เกิน สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ เนื่องจากแน่นอนเราใช้อินซูลินน้ำหนักมันจะเพิ่มอยู่แล้ว ที ซี ดี คู่ไปด้วยก็จะยิ่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ edema เกิดขึ้นได้ท่านั้นเขาแนะนำว่าควรหยุดหรือว่าลดโดสตัว ที ซี ดี นะครับ ในส่วนของซัลโฟนิลยูเรียเนี่ยกรณีที่ใช้เป็น basal insulin อยู่เนี่ยควรลดโดสประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ basal insulin แน่นอนมันคุมแต่ hepatic glucose production ใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องการ prandial อยู่ใช่ไหมครับ การให้ซัลโฟนิลยูเรียก็เหมือนไปคุม prandial คือคุมน้ำตาลหลังอาหารได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรากลัว hypoglycemia เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าควรลดโดสซัลโฟนิลยูเรียลงครึ่งหนึ่งนะครับของที่ใช้เดิมนะครับ ถ้า initiate อินซูลินแล้วนะครับ กรณีที่ใช้เป็น premix อินซูลินเช่น เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยตัวซัลโฟนิลยูเรียเนี่ยควรพิจารณาหยุดนะครับ ไม่ควรใช้ต่อนะครับ เพราะว่า Prandial insulin เนี่ยมันมี premix insulin มันมี prandial insulin ที่คุมมื้ออาหารอยู่แล้วซัลโฟนิลยูเรียการเพิ่มไปอาจจะไม่เกิดประโยชน์อาจจะเกิดโทษมากกว่านะครับในส่วนของ เอส จี แอล ที ทู inhibitor เนี่ยก็สามารถ continue ต่อได้ไม่ว่าจะเป็น basal insulin หรือ premix insulin นะครับ ในส่วนของ ดี พี พี โฟร์ inhibitor ถ้าใช้ยาฉีดเป็น จี แอล พี วัน receptor agonist เนี่ยต้องหยุด ดี พี พี โฟร์ inhibitor ในกรณีที่ใช้เป็น basal insulin เนี่ยการให้ ดี พี พี โฟร์ inhibitor ก็ยังอาจจะมีประโยชน์อย่างที่บอกไปว่าสามารถ cover เรื่องของ postprandial hyperglycemia ได้นะครับ แต่ถ้าฉีดเป็น premix insulin แล้วประโยชน์ของ ดี พี พี โฟร์ ในการลดน้ำตาลก็อาจจะน้อยนะครับ เจ้าตัว basal insulin ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่อย่างนะครับ ก็เท่าที่รวบรวมมาก็มีอยู่ ห้า ชนิดนะครับ อันที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับ จะถือว่าเป็น true basal หรือเปล่าก็อาจจะไม่ true basal คือมันเป็น intermediate acting insulin นะครับ ก็คือ เอ็น พี เอช นะครับ trade name มีเยอะแยะเลยครับ Humulin N Insulatard Gensulin N Insugen N นะครับ onset เนี่ยออกฤทธิ์ สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังฉีดครับ peak เนี่ย สี่ถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ duration ก็คือ cover ประมาณ สิบถึงสิบหก ชั่วโมง ดังนั้นจำง่ายๆครับ ส่วนใหญ่ตัวเองก็จะจำ สอง แปด สิบหก ก็คือ onset peak duration คือ onset สอง ชั่วโมง peak แปด ชั่วโมง duration สิบหก ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มัน cover hepatic glucose production ช่วงเรานอนหลับไปใช่ไหมครับ เราก็จะให้คนไข้เนี่ยฉีด เอ็น พี เอช เนี่ยครับเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มเพื่อ peak เนี่ยมันจะตกไปในช่วงที่เกิด hepatic glucose production พอดีนะครับ ก็จะสามารถ cover hepatic glucose production ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตัว เอ็น พี เอช เองเนี่ยถ้าเก็บในอุณหภูมิห้องเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับ แต่คำว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยคือไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ ถ้าบ้านร้อนกว่า สามสิบ องศา ถ้าอยากจะให้อยู่ได้ ยี่สิบแปด วัน ก็อาจจะต้องแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะครับ basal insulin ตัวที่ สอง ก็คือตัว glargine อันนี้ก็เป็น true basal แล้วครับ คือ glargine ยู ร้อย หรือ trade name ที่รู้จักกันก็คือ Lantus นะครับ นอกจากนั้นก็มีตัว generic อื่นๆ เช่น Galactus เป็นต้นนะครับ onset ของยา glargine ยู ร้อย นั่นก็คือ สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังฉีดเช่นกันนะครับ peak เนี่ยเขาบอกว่าไม่มี peak นะครับ duration เนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในรูปของ ตัว FlexPen เนี่ยสามารถอยู่ได้ ยี่สิบแปด วันที่อุณหภูมิห้องเช่นกันนะครับ ตัว glargine เนี่ยสามารถฉีด ก่อนตอนเช้าก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปเนื่องจากมันออกฤทธิ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถ cover hepatic glucose production ได้ basal insulin ตัวต่อมาที่มีใช้กันก็คือตัว Detemir นะครับ หรือ trade name ที่ชื่อว่า Levemir นะครับ ก็ onset ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง peak อยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ duration of action เนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ หกถึงยี่สิบสาม ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับปริมาณอินซูลินที่เราใช้ครับ เขาบอกว่าถ้ายิ่งโดสน้อยครับ duration มันอาจจะอยู่แค่ หก ชั่วโมง ถ้า จะถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือโดสต้องเยอะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเกิน ยี่สิบ unit per day ขึ้นไป duration จึงได้เกือบถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัว Levemir เองเนี่ยถ้าเก็บที่อุณหภูมิห้องนะครับก็สามารถอยู่ได้ สี่สิบสอง วันนะครับ ก็คือ หก สัปดาห์นั่นเองนะครับ ตัว basal insulin ตัวต่อไปก็คือเป็น very long acting basal insulin นะครับ ก็คือ Degludec U ร้อยนะครับ trade name ก็คือ Tresiba นะครับ onset ของยาเนี่ยก็คือ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น peakless ครับ ไม่มี peak duration ของยาเนี่ยอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถฉีดเช้าหรือฉีดก่อนนอนก็ได้นะครับ แต่ก็ยังต้องฉีดทุกวันนะครับ ถึงแม้ duration ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสอง ชั่วโมงก็ตาม ตัว Tresiba หรือตัว Degludec U ร้อยเนี่ยเก็บที่อุณหภูมิห้องเนี่ยอยู่ได้ ห้าสิบหก วันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเป็น long acting insulin อีกตัวหนึ่งก็คือตัว glargine U สามร้อยนะครับ ก็คือโมเลกุลเหมือนตัว glargine U ร้อยเนี่ยแหละครับ แต่ทำให้ concentrate ต่อ เอ็ม แอล เนี่ยมันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะแพ็คตัวกันหนาแน่นขึ้น เวลาฉีดปุ๊บมันจะค่อยๆๆปล่อยออกมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี peak ก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ ตัว glargine U สามร้อย หรือว่า Toujeo เนี่ยครับ onset หลังฉีดยาเนี่ยประมาณ หก ชั่วโมงครับ peak ไม่มีครับ เป็น peakless เหมือนกัน แล้วก็ duration of action เนี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงครับ ถ้าเก็บที่อุณหภูมิห้องเนี่ยอยู่ได้ สี่สิบสอง วันนะครับ หรือ หก สัปดาห์นั่นเองนะครับตัว glargine U สามร้อยเนี่ย ถ้าสมมติว่าไปที่โรงพยาบาลเราแล้วเกิดเราไม่มีเรามี glargine U ร้อยแทนแล้วคนไข้ฉีดยา glargine U สามร้อยอยู่ ถ้าจะเทียบเท่ากันเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะลดโดสนะครับ glargine U สามร้อยลงสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาฉีดเป็น glargine U ร้อยเท่านั้นประมาณนั้นนะครับหลังจากรู้จัก basal insulin ที่เรามีกันอยู่ในประเทศแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาเริ่มกันดูว่าเราจะปรับกันยังไงนะครับ เมื่อเราตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะใช้ basal insulin คู่กับยากินเนี่ย อันแรกที่เราต้องเริ่มทำก็คือ set fasting plasma glucose goal ครับ ก็คือบอกคนไข้เลยครับว่าเราอยากเซตความ intensity เนี่ยเท่าไหร่ หมายความว่าอยากให้ได้ fasting plasma glucose เท่าไหร่ เช่น สมมุติถ้าเราคร่ำเคร่งมาก เราก็จะบอกว่าอ๋อเราขอสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เราอยากให้ได้ fasting plasma glucose เท่านี้ คนไข้ก็ควรจะมีเป้าหมายครับ แล้วก็มีเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วที่บ้าน ถ้าไม่มีจริงๆ อยู่เช่นอยู่ตามรพชเงี้ยครับ คนไข้ก็อาจจะไม่มีเงินซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วจริงๆ เราสามารถให้คนไข้ไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วที่รพสตได้นะครับ เขาก็มีบริการ เพราะฉะนั้นก็เช่นให้ไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วที่รพสตอาทิตย์หนึ่งสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถบอกคนไข้ได้นะครับทีนี้เราจะเริ่ม dose basal เท่าไหร่นะครับ ก็มี magic number ให้ครับ บางคนก็บอกว่าเริ่ม สิบ unit เลย หรือว่าบางคนก็คิดเป็น unit per kilo เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง unit per kilo per day นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนไข้ เอ วัน ซี สูงๆ เช่นมากกว่า แปด เนี่ย ส่วนตัวตัวเองก็จะเริ่ม ศูนย์จุดสอง unit per kilo per day ไปเลยนะครับ เช่นหนัก หกสิบ กิโลเนี่ยครับ ก็อาจจะเริ่มฉีด basal ที่ สิบสอง unit ถ้าเป็น เอ็น พี เอช ก็อาจจะฉีด สิบสอง ยู เป็นต้นนะครับหลังจากเรารู้โดสเริ่มแล้ว คราวนี้เราต้องสอนต่อไปครับ เพื่อเราจะได้ goal โดยเร็วนะครับ คือคนไข้ต้องปรับยาเองครับ อินซูลินสามารถให้คนไข้ปรับยาเองได้ เราก็จะบอกคนไข้ว่าให้เพิ่ม สอง unit ทุก สาม วันนะครับ เขาเรียกว่า สองคูณสาม rule นะครับ ก็คือให้คนไข้เจาะน้ำตาลปลายนิ้วครับ เอส เอ็ม บี จี Self Self Monitoring Blood Glucose เองนะครับ ถ้า สาม วันเจาะแล้วยังไม่ได้ goal ให้เพิ่มครั้งละ สอง unit นะครับ เช่นสมมุติผมฉีด สิบสอง unit นะครับ เรา set goal ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ สาม วันละ ฟัดเจาะ capillary blood glucose ยังเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ อยู่ ก็บอกให้คนไข้เพิ่มเองได้เลยครับ เป็น สิบสี่ unit ครับ แล้วก็คา สิบสี่ unit นั้นไป สองถึงสาม วันก็เจาะเจาะเจาะใหม่ ถ้ายังเกินอีกก็ปรับอีกครับ ก็คือปรับทุก สาม วันนะครับ แต่เราจะไม่ปรับเร็วกว่านี้นะครับ คืออาทิตย์นึงเราปรับได้อย่างมากคือ สอง ครั้งก็พอนะครับ จนกว่าจะได้ goal นะครับ โดยที่คนไข้ต้องไม่มี hypoglycemia เกิดขึ้นด้วยนะครับ นอกจากสอนปรับเพิ่มแล้วเนี่ยอย่าลืมสอนคนไข้ปรับลดด้วยนะครับ เช่นกรณีที่มี hypoglycemia เกิดขึ้น โดยที่เราหาเหตุอื่นๆไม่เจอแล้วเนี่ย เราก็จะบอกคนไข้ว่าถ้าครั้นที่มี hypoglycemia แล้วให้ลดโดสลงไปเลยครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโดสที่ฉีดอยู่เดิม ส่วนตัวก็จะบอกว่าลดไปประมาณ สองถึงสี่ unit ไปเลยครับนอกจากสอนการเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว การปรับยา การปรับลดยาแล้ว ที่สำคัญที่สุดเวลาเราเริ่มอินซูลินอย่าลืมแนะนำเรื่องของอาการ hypoglycemia และวิธีการแก้ hypoglycemia ให้กับคนไข้ด้วยนะครับ อันนี้คุณพยาบาลก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีของเรานะครับ สอนฉีดสอนแนะนำเรื่องการแก้ hypoglycemia อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น คนไข้หนัก หกสิบ กิโลใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็คำนวณและกินยากินสองชนิดและ เมทฟอร์มิน glipizide เมทฟอร์มินก็กิน สองพัน มิลลิกรัม per day แล้ว glipizide ก็กิน ยี่สิบ มิลลิกรัม per day แล้ว เอ วัน ซี ยังเก้าอยู่ ยังไม่สามารถคุมได้ ทางนี้เราก็อยากจะเริ่มอินซูลินใช่ไหมครับ ที่โรงพยาบาลเราก็จะมี เอ็น พี เอช ใช่ไหมครับ เราก็คำนวณก่อนครับก็เราก็จะลด dose glipizide ลงใช่ไหมครับ เหลือแค่ ห้า มิลลิกรัม หนึ่งคูณสอง ก็คือเป็น สิบ มิลลิกรัม per day พอทีนี้เรื่องของ basal insulin อย่างเช่นเรามี เอ็น พี เอช เราก็จะเริ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง unit per kilo per day ใช่ไหมครับ คนไข้หนัก หกสิบ กิโล ก็ เอ็น พี เอช ก็เริ่มที่ หก unit sub-Q ตอน สามทุ่มนะครับ นอกจากนั้นก็บอกคนไข้ว่าช่วยไปเจาะน้ำตาลปลายนิ้วหน่อย ถ้ามีเครื่องเจาะที่บ้านก็ดี หรือว่ามีอสมมาเจาะให้ก็ได้ครับ เจาะทุกวันจันทร์กับวันพุธโดยกำหนดเป้าหมายว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ทั้ง สอง วันให้ปรับยาขึ้น สอง unit แปลว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็จะปรับยา หนึ่ง ครั้งทุกวันพุธถูกไหมครับ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตามเป้าหมายคนไข้ก็จะปรับยาขึ้น สอง unit สมมุติว่าอาทิตย์แรก เอส เอ็ม บี จี เช้าเนี่ยได้ สองร้อย วันจันทร์เราก็จะฉีด หก unit sub-Q ตอน สามทุ่มเหมือนเดิมถูกไหมครับ ก่อนนอน วันอังคารเราไม่ได้ทำ เอส เอ็ม บี จี เราก็จะฉีด หก unit ตอน สามทุ่มเหมือนเดิม วันพุธคนไข้ก็ไปทำ เอส เอ็ม บี จี มาจากที่รพสตใช่ไหมครับ สมมุติได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือเกิน หนึ่งร้อย สี่สิบ สอง ครั้งและเราก็จะให้คนไข้ปรับยาขึ้น สอง unit ในคืนวันพุธเป็น แปด unit sub-Q ครับ หลังจากนั้นก็ฉีด แปด ยู ไปเรื่อยๆครับพฤหัสไม่ได้ทำ เอส เอ็ม บี จี ก็ แปด ยู ศุกร์ก็ แปด ยู เสาร์ก็ แปด ยู อาทิตย์ก็ แปด ยู วันจันทร์ ก็เจาะเลือดใหม่อีกครับ ถ้ายังไม่ได้ goal ก็ ทำแต้มไว้ครับ ถ้ายังไม่ได้ goal ถึง สอง ครั้งก็วันพุธก็ปรับยาขึ้นไปอีก สอง ก็คือปรับไปเรื่อยๆครับ อาทิตย์ละ สอง ครั้งที่ตัวเองทำก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่มาถึงเราคนไข้ก็จะได้ goal พอดีนะครับ อย่างรูปนางตัวอย่างนะครับ ด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นแผ่นคำแนะนำครับที่ตัวเองจะทำให้คนไข้ที่เริ่ม basal insulin นะครับ ก็คือให้เจาะเลือดวันไหน น้ำตาลเกินเป้าหมายเท่าไหร่ ต้องปรับเพิ่มยาทีละเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เป็นใบคำแนะนำติดไปกับ คนไข้ด้วยนะครับ คนไข้ก็จะได้อ่านเพื่อความเข้าใจนะครับ ถ้าน้ำตาลต่ำก็ให้ลดยาทันที คือส่วนตัวไม่ได้ปรับทุก สาม วันนะครับ ส่วนตัวให้อาทิตย์หนึ่งปรับทีนึงนะครับ เพราะทุก สาม วันก็บางทีคนแก่ๆก็จะงงนิดหนึ่งครับ ก็ตัวเองก็จะบอกว่าอาทิตย์หนึ่งปรับทีนึง คือเกินทั้ง สอง วันที่เจาะก็ปรับหนึ่งทีนะครับ ทีนี้หลังเรารู้แล้วว่าเอ่อ basal insulin เนี่ยเราเริ่มเท่าไหร่ ปรับยายังไงนะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะคิดว่าไอ้ basal insulin เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ หรือบางคนเขาจะเรียกว่า over basalization คือการใช้โดส basal insulin ที่เยอะไปแล้วครับ แต่น้ำตาลยังไม่ได้เป้าหมายครับ เมื่อไหร่เราจะคิดว่า basal insulin มันมันเกินไปละ เราควรจะใช้ regimen อื่นละ เช่น prandial insulin คู่ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็เขามี การดูนะครับ ก็ดูง่ายๆครับ เช่น ถ้าใช้ basal insulin เกิน ศูนย์จุดห้า unit per kilo per day แล้วเนี่ยครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น over basalization แล้วครับเขาเขาบอกว่าการที่ใช้โดส basal insulin เนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม unit per kilo เนี่ยระดับน้ำตาลกับปริมาณอินซูลินเนี่ยมันสัมพันธ์เป็น linear กันนะครับ แต่เริ่ม ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เนี่ยความสัมพันธ์เริ่มไม่เป็น linear แล้วครับ ถ้าเกิน ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปคิดว่าอาจจะเกิด over basalization ก็คือ โดสมันเพิ่มไปมันก็ไม่ได้ลด เอ วัน ซี อยู่ดีนะครับ หรือคนกรณีที่คนไข้ post meal blood glucose เนี่ยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ก็อาจจะต้องการพิจารณาว่าอาจจะต้องการ prandial insulin ไปคู่ไปด้วยนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เอ วัน ซี ไม่ได้ goal เลยทั้งทั้งที่ fasting plasma glucose เนี่ยได้เลเวลตามที่เราต้องการแล้ว อันนี้ก็แปลว่าเออจริงๆแล้ว basal มันคุม fasting ดีแล้ว แต่ว่าที่สำคัญคือการที่มันไม่ได้ goal เพราะว่า prandial glucose มันยังสูงอยู่ อันนี้ก็อาจจะต้องการ prandial insulin ร่วมด้วยนะครับ อีกอันนึงที่เราดูเขาเรียกว่า brim level นะครับ ก็คือ bedtime ลบ next morning เอส เอ็ม บี จี ครับ ถ้าเกิน ห้าสิบ แปลว่าเฮ้ยมันลดเยอะไปนะครับ อาจจะเป็น over basalization นะครับ ก็อาจจะการเพิ่ม basal insulin อาจจะไม่ได้มีประโยชน์แล้วอาจจะเกิดโทษเกิดขึ้นก็คืออาจจะเกิด hypoglycemia ได้นะครับ แล้วก็ weight gain ทั้งทั้งที่ไม่ได้ achieve เอ วัน ซี goal นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องของการใช้ basal insulin ก็อยากจะมาขอสรุปนะครับ ก็คือเอเราจะพิจารณาเรื่องของ basal insulin กรณีที่คนไข้ on oral hypoglycemic agent แล้ว สองถึงสาม ตัวแต่ เอ วัน ซี ไม่ได้ goal เนี่ยเราก็จะเริ่ม basal insulin นะครับ จาก concept ที่เรียกว่า Fit Fasting First นะครับ โดยเราจะเริ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง unit per kilo per day นะครับ แล้วก็ให้คนไข้ titrate เองนะครับ สอง unit ทุก สาม วันนะครับ ก็คือสองคูณสาม rule นั่นเองนะครับ ข้อดีของ basal insulin เมื่อเทียบกับ premix insulin ก็คือฉีดง่ายกว่าครับ ฉีดวันละครั้ง แล้วก็weight gain น้อยกว่า โดยที่สามารถ achieve hemoglobin เอ วัน ซี เนี่ยแทบไม่ต่างกันนะครับ ก็จบไปนะครับ เรื่องของการใช้ basal insulin ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ สามารถเริ่มอินซูลินได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็ปรับโดสได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ใครยังไม่ Subscribe ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้เริ่มยาวแล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ